เอาละครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับกับการรับชมรับฟังคลิปของเรานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงผ่านคลิปนะคลิปแนว Pick a Card นะครับ โดยการที่เราจะเลือกนะครับเลือกไพ่นะที่เราชอบที่เราโดนใจนะครับ โอเค topic ของเราครับผม ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรและจะเกิดอะไรขึ้น เรามาส่องตัวเขากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเขาคนนั้นนะยังไม่รู้จะนึกถึงใครนะครับ ก็ blank เอาไว้เป็นใครก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเร็วๆนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีคนที่คิดถึงอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถจะคิดถึงเขานะครับ แล้วเลือกไพ่ได้เลยนะครับ ใครยังเลือกไม่ได้นะครับ กด pause ไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เลือกได้แล้วไม่ว่าจะเลือกถึงนึกถึงเขาคนนั้น หรือว่าจะไม่นึกถึงใครจะแบงค์เอาไว้ จะรอให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะครับ ตามไปเข้มมานะครับ กองที่หนึ่งครับเป็นกองขวดสีชมพูครับ กองที่สองครับกองขวดสีเขียว และกองที่สามครับกองขวดสีดำให้เพื่อนนะครับกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับสวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่หนึ่งครับ กองที่หนึ่งของเรานะครับ คือกองขวดสีชมพูนะครับ ขวดสีชมพูของเรานะครับ เป็นขวดดึงดูดความรัก ขวดเรียกความรักนะครับ ข้างในนี้ก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรนะครับ เป็นกลีบกุหลาบนะ เป็นมะลินะ แล้วก็อะไรกับพวกสมุนไพรต่างๆที่ดึงดูดความรักนะครับ ซีลด้วยเทียนสีชมพู ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรและอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ขอดูตัวคุณในสายตาของเขาหน่อยสินะครับโอ้สิบดาบ เจ็ดถ้วย Hangman Emperor ครับ ลักษณะของตัวคุณในสายตาของเขานะ เหมือนคล้ายๆกับว่าคุณอาจจะมาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่านะครับ หรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับ มีความคิดถึงกันอยู่ในนั้นนะ เออคุณคือบุคคลที่เขาคิดถึงนะครับ คิดถึงก็แสดงว่าอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับ ชาวกองนี้เนี่ย บางคนมาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่านี้ได้นะ ดูแบบเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มีความสัมพันธ์ เหมือนคุยกันแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยลงรอยกันเนาะก็เลยแบบไปด้วยกันยากแต่ในมุมมองของเขาที่เขามองคุณนะครับหนึ่งเลยคือคุณนะดูเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนแข็งแกร่งมีไพ่ Emperor อยู่ตรงนี้ ดูคุณเป็นคนเข้มอ่ะ ถ้าถามว่าใครจะไม่เอาเขาเนี่ยเหมือนคุณแบบ ตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าเออว่าฉันจะคนนี้ฉันจะไม่เอาฉันก็ไม่เอาครับคุณก็เลยอาจจะดูเป็นคนที่แบบดื้อในสายตาเขามีความคิดเป็นของตัวเองสูงมากเลยนะ คือตัวเราเนี่ยคงจะไม่ชอบให้ใครมา มาบีบมากดดันมาบังคับอะไรมากมายอ่ะดูแล้วอ่ะ นะอันนี้เป็นลักษณะของเราในสายตาเขานะเออ มีความคิดถึงมีความคะนึงหานะครับ ตัวคุณดูช่างคิดช่างฝันนะในสายตาเขา เป็นคนที่จริงจังใช้ชีวิตแบบจริงจังแต่มีความช่างคิดช่างฝันนะครับ ตัวคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง และ ลักษณะตัวคุณเหมือนคนที่แบบแบกทุกอย่างเอาไว้ในชีวิต มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเหมือน ขาดคุณไม่ได้นะเพราะคุณนะเป็นตัวแบก ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าแล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรและจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขอถามความรู้สึกหน่อยเอาความรู้สึกก่อนครับเขารู้สึกกับคุณอย่างไรครับ Lover ครับโอ้ดีจังเลยอ่ะ Strength ครับ เขาไปจากคุณไม่ได้นะ เก้าเหรียญครับ เขาดูพึ่งพิงคุณนะแล้วก็ห้าถ้วย แต่ในขณะเดียวกัน ตัวคุณก็ยัง เขาว่าดูพึ่งพิงคุณเขาดูพึ่งพิงไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นทางความรู้สึก หรือบางคนเนี่ยหนักเลยนะคือเรื่องการเงินด้วย นะครับ แต่อันนี้ต้องย้ำก่อนนะถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ได้มาถามถึงแบบว่า ไม่ได้มาถามถึงคนประมาณเนี้ยเออแล้วเกิดคนที่เพื่อนถามถึงเขาดู เขาดูมีอะไรดีกว่านี้นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าเออเรา เราถามถึงคนเนี้ย แต่ ไพ่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไพ่มันตรงนะครับเดี๋ยวรอดู มาดูคำทำนายต่อไปนะครับ เขามีความติดภาวะพึ่งพิงเขารักคุณชอบคุณแต่คุณนะอาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็รู้สึกว่าไปไหนไม่ได้ แล้วลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็คาดหวังเลยนะว่าคุณเองจะไม่ปล่อยเขาไป คาดหวังให้คุณอยู่กับเขาให้คุณอยู่ข้างๆเขาให้คุณดูแลเขา โอ้ทำไมต้องดูแลเป็นนกลูกป้อนเหรอ ถ้าภาวะแบบนี้มันเกิดขึ้น กับผู้หญิงคือคุณเป็นผู้ชายนะเขาเป็นผู้หญิงอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงและเขาเป็นผู้ชายอันนี้ภาระหนักเลย เพราะคุณจะมีเขาเป็นแฟนคุณจะงงว่าแบบ ฉันฉันมาหาแฟนฉันไม่ได้มาหาลูกทำไมฉันต้องเลี้ยงแกขนาดนี้เออทำไมฉันต้องมาดูแลต้องมากระเตงแกขนาดนี้ คุณอาจจะมีฟีลลิ่งประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะเขาดูติดภาวะพึ่งพิงคุณหนักมาก และเขาเขารู้สึกรักนะรู้สึกชอบแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็รู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ และคุณเป็นคนที่มีความ เรียกว่า เข้มเนาะมีความเข้มมีความเข้มแข็ง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นนะขอส่อง action เขาหน่อยครับอะไรครับจะเกิดขึ้นเนี่ย หนึ่งดาบครับ โอ้มี Death ครับ สี่ถ้วยความสัมพันธ์กองนี้น่ากลัวจังแล้วก็มีสี่เหรียญพี่เข้มย้ำเลยนะว่าการดูดวงแบบ Pick a Card เป็น general reading นะครับดังนั้นคำทำนายอาจจะไม่ใช่ของเพื่อนก็ได้แต่จับพลัดจับผลูมาเลือก ก็ไม่ต้องตกใจนะ ลักษณะของเนี่ย ชาวกองเนี้ย ที่ เอ่อเขา เขาจะ action ต่อคุณนะเหมือนเขาจะนิ่งๆไป เหมือนจะมีการปฏิเสธกันอยู่ในนั้น ทั้งนั้นที่เขาก็ชอบนะเขาก็รู้สึกว่าขาดคุณไม่ได้ แต่เขาก็มีความดื้อนะ เหมือนกับว่าเอ้ยคุณคุณจะต้องไปง้อเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความแบบเล่นตัว เออคือมนุษย์บางทีมันเป็นแบบนี้นะมันมีมุมนี้ คือฉันรักเธอฉันชอบเธอนะ แต่ ฉันก็ทำร้ายเธออ่ะ คือมันเป็นการฉายภาพ ครอบครัวของเขามาที่เราอย่างเงี้ยเออแต่จริงๆเรื่องเรื่องจิตใจมาอธิบายยากมาอธิบายลึกนะครับแต่มันจะมีบางคนที่เป็นอย่างเงี้ย ที่แบบไม่ไม่ได้เรียนรู้ว่าเอ้ยแผลใจของเธอมันจบไปแล้วคนที่ยังไม่ได้คลีนแผลใจบางครั้งเขาก็จะ เป็นเหยื่อ และและบางครั้งเขาก็จะเป็นผู้ร้าย และบางครั้งเขาจะเป็นผู้ร้ายที่คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยก็มีนะครับ ดังนั้น action ของเขาจะไม่ค่อยน่ารักนะโดยเฉพาะในช่วงนี้จะมีการตัดสัมพันธ์จะมีการตัดสายจะมีการตัดจบ นะครับแล้วก็ เหมือนปฏิเสธเราอะแล้วก็โอ๊ยฉันไม่เปิดใจให้เธอหรอก แต่ลึกๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยเราถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงมันมีไพ่ Lover มันแปลว่าเขารักนะ เขารัก แต่ปากไม่ตรงกับใจแล้วคนคนนี้เราจะรู้สึกว่าเดาความรู้สึกยาก อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ เขาก็พร้อมจะขาดเขาก็พร้อมจะปลิว ลองสังเกตดูเวลาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยโหแบบสะบัดไปละ คุณก็จะเลยจะรู้สึกว่าคนคนนี้แบบขาดความมั่นคงทางใจสูงมาก อาการหนักนะโอ้แปดดาบครับ ถ้าอยากแนะนำอะไรไหม เนี่ยไพ่แนะนำว่าถ้าเรามีอะไรอยากจะเรียนอยากจะรู้เรารู้ตอนนี้ได้เลยเอาใจกลับมาอยู่ในตัวเองนะเอากลับมาอยู่ใน ร่างกายของตัวเองนะครับ คุณดูดีคุณมีความเลิศหรูนะครับวางตัวเองให้ถูกเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจ็บปวดเพราะว่าคนคนนี้ประมาณนี้มาเยอะแล้ว แล้วก็คนที่เป็นเนื้อคู่คุณนะเขาจะเป็นคนที่ลุยๆนะ เขาจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ เคลียร์นะครับล้างแผลใจตัวเองเรียบร้อยแล้วแล้วโตขึ้นและมีวุฒิภาวะ นะอาจจะใช่เขาหรืออาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ นะครับแต่เป็นคนที่มีวุฒิภาวะแน่นอนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมีอะไรเขาจะเคลียร์เขาจะเป็นคนตรง นะครับ แม้ว่ามีอะไรที่เจ็บปวดอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้เพราะเขามีวุฒิภาวะที่มั่นคง นะอันนี้คือคนที่แบบจะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะ ก็ดูดูดีกว่า โอเคเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนเลือกคนที่ดีกับชีวิตนะชีวิตของคุณนะเลือกได้นะครับ อ้าวสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะครับชาวกองที่สองนะครับกองที่สองของเรานะครับเป็นกอง อันนี้กองอะไรนะกองขวดสีเขียวนะครับขวดสีเขียวดึงดูดการเงินนะครับ ข้างในนี้ก็จะใส่สมุนไพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พวก การพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เรียกทรัพย์เรียกโชค เราจะมาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรและอะไรจะเกิดขึ้น ขอส่องตัวคุณในสายตาของเขาหน่อยสินะครับ ห้าดาบครับ เราชาวชาวกองนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะเนี่ยโอ้สิบดาบครับ สองไม้ แล้วก็สองดาบ ไอ้ชาวกองนี้เองก็เป็นอีก อีกกองหนึ่งที่คุณกับเขามีความแบบ ตีตีกันอยู่เฮิ่มเฮิ่มกันอยู่อ่ะเออเหมือนมีเรื่องที่แบบไม่พอใจกันอยู่ นะอาจจะต้องมีการระวังเรื่องการการพูดคุยคำพูดคำจานิดนึง และบางคนกองนี้เนี่ยโอสิบดาบมาอีกแล้วนะครับ มาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่านะ เออหลายคนที่เลือกกองนี้คุณมาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่านะครับเขาก็เลยมองว่าเอ้ยคุณเนี่ยเป็นคนเก่าของของเก่านะครับคุณกับเขามีความขัดแย้งกันสูงมากเลยอ่ะเขาคิดอีกอย่างหนึ่งคุณคิดอีกอย่างหนึ่งคือคิดแบบ ฉีกกัน ฉีกกันทุก ทุกทุกความคิดทุกๆ mindset นะ ทุกๆอย่างที่จะทำนะครับ ข้อดีของเราในสายตาของเขาก็คือคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงคุณมีความเป็นเอกเทศ คุณคาดเดาไม่ได้และความคาดเดาไม่ได้เนี่ยแหละมันทำให้เขา มีความ ชอบคุณนะ มีความชอบคุณ มีความรักคุณ มีความรู้สึกดีๆกับคุณ แต่เพียงแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ นะ ตรงที่ว่าตัวเขาเองก็คือมีความรู้สึกว่าปรับตัวเข้าหาคุณยากมาก ปรับตัวยากมาก ไม่สามารถปรับตัวเข้าหาคุณได้เลย คุณคิดอีกอย่าง เขาคิดอีกอย่าง เราคิดคนละแบบ คนละแบบเรื่อยเลยอ่ะ นะ ไม่ได้มีอะไรคิดเหมือนกันเลย ชาวกองนี้ ข้อดีของตัวคุณคือมีวิสัยทัศน์นะครับ แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเอง ความฉีก ฉีกเลย ขนบธรรมเนียมอะไรที่มีมานะครับ เรา แล้วถ้าเราไม่เห็นด้วย เราคิดว่ามันไม่ยุติธรรม เราก็คือกล้าสู้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า และตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยครับ เก้าไม้ สิบไม้ เขารู้สึกว่าคุณรับมือยากมากนะเนี่ย แปดไม้ ของคุณมีอะไรให้รับมือเยอะครับ แล้วก็เก้าดาบ มีความทุกข์ทุกครั้งที่คิดถึงนะครับ มีเลขเก้าสองใบนะครับ มีความทุกข์ทุกครั้งที่คิดถึง แล้วก็รู้สึกว่า คุณน่ะคือส่วนที่ขาดหาย ส่วนที่ขาดหายแต่ก็ไม่สามารถที่จะแบบ ทำความเข้าใจกันได้ คือทำความเข้าใจกัน ไม่ง่ายเลย กว่าที่คุณจะทำความเข้าใจเขา กว่าที่เขาจะทำความเข้าใจคุณ นะ รู้สึกว่ามัน มันไม่ง่ายอ่ะ มันยากอ่ะ อันนี้ต้องย้ำอีกนิดนึงนะครับ ว่าการดูดวงแบบ Pick a Card ครับ เป็น General Reading นะครับ คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือว่าไม่ตรงเลยเนี่ย เออ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค เราอาจจะไปเล่น topic อื่น นะ ในช่องของเรามี topic เยอะแยะมากมายเลยนะครับ รับไปแต่พลังงานที่ดีๆนะเพื่อนนะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณรับมือยากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคุณคาดเดาไม่ได้ มีความรู้สึกทุกข์ทุกครั้งที่คิดถึงคุณ เพราะว่าเรามีความต่างกันมาก เขาก็มีความทุกข์นะ เดี๋ยวขอส่องตัวเขาหน่อยสิ แล้วตัวเขาละคาดเดาได้ไหมในสายตาเราเนี่ย หนึ่งเหรียญ อ่ะเด็กถือถ้วย หกถ้วย อารมณ์กองเนี้ยเหมือนมันถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่าเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ตัวเขาเองก็คือมีความคาดเดายาก แต่เขาจะใจเสาะ เซนซิทีฟ บางครั้งเวลาคุณพูดอะไรนิดๆหน่อยๆ เขาจะเอาไปตีความแบบ เยอะอะ เลยทำให้เวลาที่เราอยู่ใกล้เขาอะ ตัวเราก็อึดอัดนะ มันไม่ใช่ว่าตัวเขาอึดอัดคนเดียว ตัวเราก็มีความอึดอัดด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ถามถึงใครเลย คนประมาณนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ เขาจะมีความเด็กกว่าเรา ถ้าเขาไม่เด็กกว่าเรา เขาจะใจเสาะกว่าเรามาก เดี๋ยวพูดนิดนึงเนี่ยโหหงายเซแล้ว จะเป็นลมให้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย สามไม้ครับ เจ็ดถ้วยครับ สองถ้วย สามถ้วยจะมีการเข้ามาพูดคุยกัน กองนี้เขาจะมีการวกกลับมานะครับ กลับมาสนทนากับเรา แล้วก็มีความคิดถึงกัน ตอนนี้มีการแอบสอดแอบส่องแอบมองแอบติดตามเพื่อนๆอยู่นะครับ กำลังคิดคิดอยู่ว่า ฉันจะคุยอะไรกับเธอดี ฉันจะเลือกหัวข้อไหนมาสนทนาดี ฉันอยากคุยกับเธอ แต่ว่า ดูเหมือนว่าเธอไม่ค่อยรับรักเลย ดูเหมือนว่าเธอแบบ ห่างไกลออกไป เออ มีความห่าง มีความไกล ห่างไกล มีความห่างไกลอยู่ในนั้น ฉันต้องพูดอะไรสักอย่าง ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องออก action อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพื่อ เพื่อ เพื่อให้เธอเนี่ย เออ อยู่ตรงนี้ เพื่อให้เธอคุยกับฉัน แต่ทีนี้ต้องย้ำนิดนึงนะ เพื่อนๆนะ เขาว่าอยากคุยกับเรา แต่เราอะจะคุยกับเขา หรือจะไม่คุยกับเขา อันนี้สิทธิ์ของเรานะ สิทธิ์ของเรานะ แปลว่า เราจะคุยหรือไม่คุยก็ได้ เรามีสิทธิ์เลือก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาจะเข้ามานะ จะเข้ามาคุยนะครับ และตอนนี้กำลังส่องอยู่นะครับ จะมีการติดต่อเข้ามา บางคนจะมีการโทร มีการพูด มีการคุยนะครับ ถ้าอยากแนะนำอะไรต่อไหม The Wheel ครับ เก้าถ้วยครับ กองนี้โชคชะตาเล่นตลกนะ คุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจ และคุณมีโอกาสได้ตัดสินใจเลือกนะครับ จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมาย มีทั้งคนที่รวย นะ มีทั้งคนที่แบบอบอุ่น แบบเป็น Family Man อะ Family Man Family Woman อะ คนที่เขาดูแบบ เออ มีความจริงใจอะ จะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วคุณก็มีโอกาสได้เลือก แต่คุณจะเลือกใครสิทธิ์ของคุณ ยังคงย้ำว่าสิทธิ์ของคุณนะครับ ที่สำคัญคือมีคนรวยเข้ามาด้วย มีคนรวยเข้ามาด้วย แล้วคุณก็เลือกได้ อาจจะเป็นคนนี้หรืออาจจะเป็นคนที่เรายังไม่รู้จักเลยเนี่ยก็ได้นะ แต่กับคนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาดื้ออะไรเกินไปเนี่ยคุณต้องรู้จักให้บทเรียน ไม่ใช่ให้บทเรียนเพื่อให้เขามาออก action บางอย่างตามใจเรา แต่บทเรียนของเขาเขาก็ไปเรียนไปรู้เอง แล้วก็ไปมีชีวิตของเขา แต่เราเนี่ยเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเขา คนคนนี้อาจจะเป็นบทเรียนของเรา <laughs> ก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นโชคชะตาของคุณน่ะมันไม่ได้เลวร้าย แต่คุณเปิดโอกาส Open Choice ให้ตัวเองมากน้อยแค่ไหน สิทธิ์ของคุณเลย นะ เออ แต่บางคนเนี่ยถามถึงคนคนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าไอ้ดวงชะตาของเราเนี่ยมันดีแล้ว มันเป็นคนที่ดีแล้วที่เราถามถึงเนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค เจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะ สวัสดีด้วยนะครับ เอาละครับผมสวัสดีด้วยครับชาวกองที่สามของเราในวันนี้กองที่สามของเรานะครับเป็นกองขวดสีดำนะครับขวดสีดำมีเอาไว้ไล่นะครับ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะครับปกป้องปกป้องสิ่งชั่วร้ายนะครับใครมาทำคงทำของเนี่ยขวดสีดำก็จะได้ดักเอาไว้ เรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไรและอะไรจะเกิดขึ้น ขอส่องตัวคุณในสายตาเขาคนนั้นหน่อยครับ เอาตัวคุณเลยนะวันนี้จะเจาะลึกเกี่ยวกับตัวคุณในสายตาเขาตัวคุณแบบเพียวๆเลยครับ สี่เหรียญนะครับ สามเหรียญครับ อัศวินเหรียญอ่าแล้วก็ราชินีดาบ ตัวคุณเนี่ย ดูเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาคนอื่นนะครับเป็น คนที่ใจดีนะครับมีเมตตานะครับ เรียกว่ามีการแบ่งปัน นะแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนนั้นคนนี้นะครับแบ่งปันสิ่งดีๆให้ ให้เพื่อนๆนะนี่เป็นมุมที่ดีของเรานะเป็นมุมที่น่ารักของเรา นะครับเป็นมุมที่แบบ ทุกคนเห็นแล้วก็ ต้อง เรียกว่าไงต้องต้องซูฮกเลยอะว่าแบบ เออตัวเรา คอยช่วยเหลือคนอื่นขนาดนี้ได้ยังไงนะครับมีความใจดี นะครับคอยให้คำปรึกษาคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่นิ่งด้วย แต่ตัวคุณน่ะมักไม่ ไม่ค่อยเปิดเผยนะตัวเองให้กับคนอื่น รู้เท่าไหร่เปิดเผยมุมมองของตัวเองเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวของตัวเอง จะเป็นคนที่แบบ เก็บ ยินดีรับฟังคนอื่นนะแต่เรื่องตัวเองเนี่ยบางทีไม่ค่อยพูด นะแล้วก็จริงจังกับการดำเนินชีวิตมักจะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง จะมีอยู่มุมหนึ่งของคุณน่ะที่ดู ดูเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวดูโหดร้ายใช้คำว่าโหดร้ายได้ไหมเออดูมีความโหดร้ายนะครับ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความโหดร้ายนะ มีความดุอ่ะรักความยุติธรรมอ่ะ นี่แหละคือลักษณะตัวคุณในสายตาของเขา นะครับดูซิว่าจริงไม่จริงนะตรงไม่ตรงก็ว่ากัน ทีนี้เรามาดูกันสินะครับว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณอย่างไร และจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขอดูความรู้สึกก่อนครับ สี่ถ้วยครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ยมีความปากไม่ตรงกับใจเด็กถือไม้ครับ สเต็งครับ แล้วก็เด็กถือเหรียญถ้าเกิดว่าคุณกับเขาว่ามีความรักกันมีความรักกันอยู่เป็นแฟนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของคู่รักที่แบบมีการพึ่งพาอาศัยกัน นะครับแต่แต่ดูตัวคุณนะค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดุกว่าเขาหน่อย นะจะมีจะมีความแบบความดุอะไรเงี้ยกว่าเขา อาจจะมีความดุมีความจริงจังกว่าเขานะครับ อาจจะมีช่วงที่แบบทำให้เรากับเขาเนี่ยเอ่อ รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนอึดอัดบ้างเออรู้สึกเหมือนว่าเราข่มเขาบ้างเงี้ยอาจจะมี energy ประมาณเนี้ยแฝงแฝงอยู่เนาะ มีไพ่เด็กสองใบนะครับดังนั้นช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่รักกันอยู่แล้วนะก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา อะไรใหม่ๆในที่นี้หมายถึงว่าได้มีกิจกรรมทำร่วมกันอ่าได้มีเรื่องบทสนทนาใหม่ๆมีเรื่องงานมีเรื่องงานอดิเรก มันก็จะได้เพิ่ม passion ให้เรากับเขา อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะและแม้ว่าเขาจะไม่ทำหรือไม่เห็นด้วยกับเราหรือไม่ทำ action เดียวกัน นะไม่เรียน อันเดียวกันนะครับก็จะมีเรื่องอื่นให้ทำ นะก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถทำเรื่องอื่นได้ด้วยเช่นกัน คือต่างคนต่างทำก็ได้แต่มันมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดต สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น เป็นแฟนกัน อันนี้อาจจะหนักนิดนึง ตรงที่ว่า เขาอ่ะจะยังไม่ได้ชอบเราในตอนนี้ แต่จะเป็นเรื่องของความรักที่พัฒนาได้เพราะมีเด็กสองใบ นะมีไพ่เด็กสองใบดังนั้นจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆให้เรากับเขาได้ค้นคว้าร่วมกัน ซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเลยนะมันเป็นเรื่องที่ดีนะบางคนบอกโอ๊ย เดินเข้ามาบอกรักเป็นแฟนเลยไม่ได้หรออย่างเงี้ยครับ บางทีสารเคมีในสมองของมนุษย์มันเป็นอะไรที่ซับซ้อน เราอยากได้ตอนเนี้ยแต่บางครั้งอ่ะการที่เราจะปลุก passion ใครสักคนหนึ่งให้มันลุกขึ้นมา ให้มันมีความสว่างไสว ให้มันมีความรักอยู่ในนั้นเนี่ย มันอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้แบบ ใช้ใช้เวลา เออใช้เวลาแล้วก็มีลูกล่อลูกชนนิดนึงนะครับดังนั้น จุดเริ่มต้นของความรักเนี่ยมันมาแบบนี้ถือว่าดีเพราะรากของความรักเนี่ยมันจะฝังรากลึก ให้เธอไปคิดเอาเองว่าฉันชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ย ฉันชอบหรือไม่ชอบให้เธอไปคิดเอาเองนะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ จะทำให้ จะทำให้เขากับเรารักกันเหนียวแน่นได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยความแข็งแกร่ง แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงท่าทีว่ารักนะ ให้เราใช้เวลาแบบเพื่อนอะไปสักระยะหนึ่งก็ได้นะครับเพราะอันนี้เป็นเชิงความรู้สึก แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับเนี่ยนะมี justice นะครับอ่ามีหวังมีหวังนะ นี่มีอัศวินถ้วย พี่เข้มมั่นใจนะว่าเขาจะเข้ามา พูดคุยเข้ามาจีบนะ เข้ามาหาเราแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว มีการตัดสินใจอยู่ในนั้นขอส่อง Tower นิดนึงครับ Tower ครับ มีการมอง เพราะว่าตัวคุณนะสร้าง impression ให้กับเขาได้ในระดับหนึ่ง และเขาก็รู้สึกว่า เออ คุณ คุณดูดีอ่ะ คุณดูดี คุณมีความเซ็กซี่ขี้เล่น ทำให้เขานี่มีความประทับใจ ประทับใจแล้วก็ชอบอ่ะ ชอบอะไรแบบนี้ มีความรู้สึกดีๆอ่ะ ตรงนี้เขาชอบนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แบบเราสามารถ spark ได้นะครับ ถ้าอยากแนะนำให้เราคุยเรื่องอะไรไหม แปดเหรียญนะครับ ใช้ความต่อเนื่องนิดนึงนะ คนนี้จะต้องมีความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เขาชอบของหรูๆหราๆนะ เออ ไม่ใช่ว่าต้องไปคุยเรื่องแบบหลุยติงตองอะไรเงี้ย ไม่ต้องหรูขนาดนั้น แต่หมายถึงว่า เอ่อ เครื่องประดับหรือการแต่งกาย อะไรแบบนี้ เสื้อ เสื้อผ้าหน้าผม ไลฟ์สไตล์ อ่า ไลฟ์สไตล์ก็ได้นะ แล้วก็ถ้าเรามีการเปลี่ยนลุคนะครับ เขาจะชอบเป็นพิเศษนะ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม Hermit ครับ ราชินีถ้วยครับ หนึ่งถ้วย อ่า แล้วก็ Emperor ครับ ไพ่บอกว่าตัวคุณน่ะดึงด้านดีของคุณนะครับ เข้าไปสู่โลกภายใน เข้าไปสู่ตัวตนภายในนะครับ เพราะในชีวิตของคุณเนี่ยมีทั้งการบู๊และการบุ๋นนะครับ มีทั้งความหวานและมีทั้งความห้าวในตัวนะครับ ในนั้นก็มีความเมตตา มีความรักนะครับ กองนี้คุณสามารถรักตัวเองนะ พอคุณรักตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ย คนรอบข้างก็จะยิ่งรักคุณ คนคนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในชีวิตคุณ คำว่าตัวเลือกในชีวิตคุณไม่ได้แปลว่าคุณรอให้เขาเลือกนะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเลือกเขาหรือจะไม่เลือกเขาก็ได้นะครับ ตัวคุณมีทางเลือกนะครับ ตัวคุณมี choice ครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ขอให้มั่นใจในความเข้มแข็งภายใน ขอให้มั่นใจในของดีนะครับ ของดีของตัวคุณนะครับ คุณมีดีเยอะแยะมากมาย โอเค ครบถ้วนนะ เพื่อนๆชาวกองที่สามนะครับ แล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยคลิปทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับ รับไปแต่พลังงานที่ดีๆนะ วันนี้ก็หลายๆกองครับ พี่เข้มก็รู้สึกว่าเออเรา เราน่าจะมาคลีนพลังงานกันนะครับ Is there anything you have longed to do with your life yet that you haven't?
อะไรที่คุณคิดจะทำในชีวิตนี้แต่ ยังไม่ได้ทำ นะโอ้คำถามนี้เป็นคำถามแบบเติม passion นะครับสามารถเติม passion ให้เราสามารถเติม passion ให้เขา นะครับทำให้คนสองคนเนี่ยเออเหมือน เหมือนมีการตกหลุมรักกันอย่างเงี้ยได้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็บางคนอาจจะมีความแบบ hurt hurt นิดนึงเนาะบางกองเนาะเพราะเหมือนกับว่าหลายคนก็มาถามถึงเพื่อนเก่ารักเก่าอะไรอย่างเงี้ย เออนะเราอาจจะมีความ hurt แต่สำหรับคนที่แบบมีแฟนดีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องแบบเอากลับไปเครียดนะไปตีกับแฟนที่บ้านนะ <laughs> เราก็รับไปแต่คำทำนายที่ดีๆนะ เดี๋ยวเรามา clean พลังงานกันครับเพื่อนๆครับ เพราะว่าการดูดวงแบบ Pick a card ครับเป็น general reading นะดังนั้น ดังนั้นนะครับคำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือว่าไม่ตรงเลยตรงนี้มันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นให้เพื่อนๆนะครับรับแต่คำทำนายที่ดีๆนะครับ อะไรที่ไม่ดีนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องรับไป นะครับขอให้รับไปแต่สิ่งที่ดีๆเท่านั้น สุดท้ายแล้วนะครับช่องทางการสนับสนุนช่องนะครับมีการดูดวงส่วนตัวปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้ม ส่วนตัวหลังไมค์ นะแล้วก็ สามารถที่จะกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่องเนี่ยก็สามารถ support channel ของเราด้วยเช่นกันนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับที่พี่เข้มได้รับนะครับจะเอาไปอัปเกรดอัปเดตวิชาเพิ่มเติมนะ แล้วก็มีการแบ่งไปทำบุญทำกุศลนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีการทำอะไรนะจิตอาสานะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะ support กันต่อไปนะครับมีการ support โดยไม่ต้องใช้เงินด้วยนะคือการ Subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อนๆครับ โอเคครบถ้วนนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆครับ